ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption ภาคที่ สอง กันอีกแล้วนะครับผมจากครั้งที่แล้วที่ผมได้ลงคลิปเกม Red Dead Redemption ภาคแรกตอนที่หนึ่งนะครับ ก็มียอดตอบรับค่อนข้างดีนะครับ มียอดไลค์เกิน สิบ นะครับ มียอดวิวอ่าสามร้อยนะครับ แค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำให้อีกนะครับผม แต่วันนี้ขอลงม็อดก่อนนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นม็อดที่เจ๋งพอสมควรนะครับผม ชื่อว่าม็อด Beecher's Hope Gang Mod นะครับ ม็อดนี้ก็ผมว่าเจ๋งอยู่นะ ม็อดนี้จะเพิ่มตัวละคร อาร์เธอร์ เซดี้ แล้วก็ตัวละครนี้นะครับ คาเรน เออ แล้วก็จะมีมีอีกคนนึง ซึ่งมันอยู่ในภาคแรกนะครับ หรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ค่อยคุ้นในภาคสองเลย ก็จะเพิ่มตัวละครมาแล้วก็ทำให้เราคุยพูดคุยได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลงม็อดกันเลยนะครับ ม็อดนี้ก็ต้องใช้ม็อดพื้นฐานเช่นเคยนะครับผม ก็มีไฟล์เดียวก็กด manual download ไปได้เลยนะครับ ผมก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับ รูปโฟลเดอร์ แล้วก็มีรูป zip กดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ มีอยู่ไฟล์เดียวนะ กดคลิกซ้ายหรือคลุมดำก็ได้ กด Copy ไปที่ Red Dead Redemption แล้วก็กด Paste ได้เลยนะครับนี่กด Paste มันขึ้นอะไรก็กดยืดยืดยืดอย่างเดียวเลยนะครับ ผมก็ลงประมาณนี้นะ ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าม็อดที่เราลงมันจะเป็นยังไงนะครับผม เอาละครับ เราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมผมลืมบอกนะครับ ม็อดนี้จะใช้ได้ต่อเมื่อเรากลายเป็นจอนเท่านั้นนะครับ ต้องเล่นเป็นจอนนะครับผม โอเค ตัวละครที่เราพูดถึงมีซีรีส์อาร์เธอร์ คาเรน แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายนะครับ ก็จะไม่อยู่ในบ้านของจอนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทาดานี่ไงคืออาร์เธอร์นะครับผม
Beautiful day.
ก็กดต่างๆได้นะ
Hey, ladies.
คุยกันได้
Town sometime. Have some fun.
อ๋อ เหมือนจะไม่สามารถให้ตัวละครไปกับเราได้นะครับ ก็ทักทายได้ ก็จะเพิ่มบทสนทนามากขึ้นนะครับ แล้วก็ลองกด E หน่อยสิ
You okay, friend?
I'm just in a friendly mood today for some reason.
You be well now.
How's it going?
You looking at a man at the end of his tether.
Well, all the best then.
ตัวละครก็พูดเยอะขึ้นครับ ผมไม่แน่ใจถ้าลงม็อดภาษาไทยเนี่ยเขาสุดแรงมาได้แปลประโยคแบบนี้ไหมนะ ท่านผู้ชมก็ไปลองเผื่อผมก็แล้วกันนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ลงม็อดไทยนะ เสียใจ
You all right?
คุยได้
Marston.
สเปคบาร์คุยได้
Hi there.
Hey, brother.
<laughs> You're real good with the boy.
เมื่อตัวละคร
Somebody had to do something around camp.
พูดเราจะไม่สามารถกด อะไรได้นะครับ
I know. I know. Maybe I should try that too.
<laughs> I'm just looking out for you.
Thank you, brother.
ก็จะเป็นบทสนทนาที่เราคุยกับอาเธอร์นะครับในช่วง chapter ก่อนๆนะครับ
Careful there.
กด F
It's good we all found each other. It's like a new beginning.
We all gotta start moving on.
ก็คุย กันทั่วไปนะครับ ทักทายกัน
I understand. Just don't go making it anytime soon.
Of course.
เราไปหาตัวละครอื่นหน่อยสิ
Well, I ain't worried about you either.
เฮ้ย
You're the strongest man I know.
ใครวะ
And the best.
Well, good.
นี่ไงครับ ตัวละครที่ผมพูดถึง
Yeah, it's good for all of us then.
ไม่คุ้นหน้าเลย
Good morning.
มาจากภาคแรกหรือเปล่าเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะใช่นะครับ อาบิเกล
Darling.
นี่ไงคาเรน ทักทายคาเรนหน่อยสิ
Hello, ladies.
Morning.
Good morning.
How y'all doing?
ยังไงกันบ้าง เซดี้
Things all right by you?
อ่า เดี๋ยวเซดี้มีคำว่าอากาศ เดี๋ยวเราลองกดดูนะครับ เดี๋ยวขอทักทายก่อน
Hello.
Well, that's all right.
Hi, John.
Ain't it peaceful out here?
ที่นี่ดูสงบ
Ah, I needed this.
ไหม ใช่ ฉันต้องการสิ่งนี้
Good to have you.
Yeah, we'll be okay.
ดีที่คุณอยู่ที่นี่
Really?
เออ ผมก็แปล
I was glad you were there for it.
คำง่ายๆให้นะ
We're a family. It's how it should be.
Sure.
ดีใจมากที่ได้อยู่ด้วย เราคือ ครอบครัว
Beg your pardon, miss.
Hey, now.
Don't mind me.
<laughs> ชน ถ้าเดินชนก็มีเรื่องเลยนะครับ กด E หน่อยสิ
You see anything we should be worried about?
No more than usual.
Good.
Got yourself a new gun there.
อ๋อ
I'm so excited to try this.
กาดไม่ได้แปลว่าให้เธอตามเรามานะ
Still a wild one, ain't you?
เหมือนเธอจะเฝ้า ระวังให้
Hey now.
เรากวนได้แต่เราไม่กวนดีกว่า
How's things going?
I'm all right.
ก็ไม่ถึงให้เซดี้รายงานรอบๆบ้านเรานะครับ
Uh,
ว่าเป็นยังไง บ้าง
Why don't you sit by the fire for a bit?
huh.
I'm glad you boys made it back all right. We was worried.
You see anything we should be worried about?
Don't worry. It's gonna be okay.
There's disagreement.
กด F ดิ
Good.
Time's up. My sh-
Shut up already.
Just leave me alone.
<laughs> พูดไม่พอเลย นี่คือกวนประสาท
I'll just try to carry on then.
เออเออจะ วิ่งมาใส่เลยไงวะ
Hang in there.
Enjoy it.
See you in a bit.
I was just joshing you, all right.
เอ้ย เก้าอี้ของพังหมดแล้ว
Let's leave it there.
เอา
You really are a strange man.
เสก ไม้กวาดออกมาได้ด้วย เจดี้ไปไหน
Air tastes different out here, don't it?
เอางอนเลย วิ่งหนีไปแล้ว
Did this.
That's good. We'll be happy here.
<laughs> มันมีตัวละครอื่นอีกไหมเนี่ย
Really? I was glad you were there for it.
เดี๋ยวผมจะลองไปดูเออโรงนานะครับ
It's how it should be.
อ๋อมีชาวอยู่
We all
ชาว เออผมลืมบอกว่ามีตัวละครชาวเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ปกติจากในเรื่องนี้เนี่ย ชาวมันก็จะออกไปจากบ้านเราแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นม็อดนะ ทำให้ชาวมาอยู่ตรงนี้ นั่งเก้าอี้ได้ด้วยนะ ทักทายหน่อยสิ
Morning.
Morning
So, you got time, partner?
แล้วเราลองตอบแบบกาดล่ะ
You see anything we should be worried about?
มีอะไร ที่เราฉันต้องระวังไหม
Pinkertons haven't turned up today, so that's good.
แถวนี้
Good.
Yeah.
ก็บอกยังไม่มีอะไรนะ
It's good to have you.
All right.
How's things going?
เป็นยังไงบ้าง
Pretty good.
We're making progress, aren't we?
Pretty good ดี มาก
Yeah, I guess.
บลาบลาบลาคุยกัน
Thank you, brother.
This damn hand.
You take care now, okay?
You'll have to excuse me.
You stay safe, you hear?
Bye now.
ก็คุยกันได้เรื่อยๆเลยนะครับ
Hi, Charles.
ประโยคมันก็จะมีเยอะอยู่นะ ประโยคการคุยกันถามตอบนะครับ ระหว่างเรา กับตัวละครอื่น
All right.
ไอ้นี่ก็เสือคูก้านะครับ ออกออกมา มันหนักหลังม้าเรานะครับ อันนี้ก็อยู่หน้าบ้านนะครับ ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนดี มีใครทักมาวะ อันนี้คุยเยอะไม่ได้นะครับ เป็นตัวละครไม่ค่อยมีบทเท่า ไหร่
Fine country round here.
ผมจะลองเอามันมาย่างดูนะครับ <laughs> เสือคูก้า ผมเกือบตายนะ วางมัน อ้าว วางไม่ได้มันวาร์ปเรามานี่เลยนะครับ นี่กดกระทืบไม่ได้ <laughs> ตายเรียบร้อยนะครับ ผมฆ่ามัน ผมเจอมันอยู่ตรงนู้นน่ะ ตอนขี่ม้ามาแม่งทำผมตกม้าเลย ม้าตกใจ ก็มีประมาณนี้นะมอด เป็นการเพิ่มความสมจริงให้กับ อ่า จอนนะครับ บ้านจอน
It's green,
ให้กับเกมนี้
Hello, mister.
ทำให้มีบรรยากาศ อ่า เก่าๆนะครับ ในแคมป์เรา มีคนเยอะขึ้น งั้นคือสิ่งที่เราชอบนะครับ เราชอบคนเยอะๆ มันคลึกครื้นดีว่าไง อาเธอร์กลับมาแล้ว
That scar healed pretty well in the end.
We're making progress, aren't we?
ฮายเด
Take care now, you
อาเธอร์ก็คุยเรื่อง อ่า สกานะครับ ก็คือรอยแผลเป็นของจอห์น ก็นั่นแหละ คุยหยอกล้อกัน <laughs> แฮปปี้เลยวันนี้ทุกคนมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันก็ไม่ทุกคนหรอก แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ เฮ้ย เรานั่งได้ไหม ผมไม่แน่ใจว่าผมลงม็อดนั่งหรือม็อดนี้มันทำให้นั่งได้อยู่แล้วนะ ก็ช่างมันเถอะ
What is wrong with you?
อะไรกูนั่งเฉยๆมีปัญหา อะไร
Can't you take a joke?
I don't have to take this.
เอ้า เอาอะไรของมึงล่ะ
You think...
เอาอีเชี่ยตบหน้ากูทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย กูจะบ้ากูนั่งไม่ได้อะ <laughs> เซดี้มึงหลอนแล้ว <laughs> ทำไมไม่ชอบให้นั่งใกล้อะ
Hey, I was joking.
เฮ้ย ฉันล้อเล่น กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
You see anything we should be worried about?
Pinkertons haven't turned up today, so that's good.
Good.
Yeah.
It's good to have you here.
Yeah.
Done with this.
How you doing?
เป็นเหี้ยอะไรเซดี้ <laughs> อะไร
Get into town sometime.
กูแค่นั่งใกล้ๆแม่งงอนละ
Have some fun. Thank you, brother.
โมโหอะไรวะ โอเคก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่อง part ที่สองของ Red Dead Redemption หนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมครับถ้า ยอดวิวไม่เยอะ ผมหวังว่ายอดวิวสัก อ่า สี่ร้อย แล้วกันครับ แล้วก็ยอดยอดไลค์สัก ยี่สิบ ผมก็จะทำ part สามต่อ โอเค ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ See you again นะครับผม ไว้เจอกัน blah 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 ไม่ใช่ bye bye สิ
Yep.